ที่วินหายหัวไปวันก่อนเนี่ย มันไปตามหานิรันดร์ เพื่อที่พิสูจน์ว่าวันตี ไม่ได้หนีไปกับไอ้ประวิตร
สองคนนั้นไม่ได้คุยเรื่องการขายตลาด แต่มาคุยเรื่องของคุณอวันตี
แจ็คพอตแล้วเราต้องหลุดพูดอะไรบ้างแหละ ฉันจะอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ไอ้วินมันคิดว่าฉันใส่ความแม่มัน เรื่องหนีตามชู้
เดี๋ยววินก็เลิกตามเรื่องนี้เองแหละครับ เพราะคงหาหลักฐานอะไรไม่ได้หรอก
พูดแบบเนี้ย เหมือนมั่นหน้ามากว่าเต็งไม่ได้ทิ้งหลักฐานอะไรไว้ให้เราติดตามได้เลย
ฉันไม่สนอยู่แล้ว เมื่อไหร่เรื่องของอวันตีจะถูกฝังกลบให้จบไปสักที ฉันเบื่อ
เอาแล้ว
บางทีฉันคิดนะ ว่าไอ้ที่ฉันทำกับอวันตีเนี่ย มันยังน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับ สิ่งที่ผู้หญิงร้ายๆอย่างวันตีทำกับฉันเนี่ย
สารภาพออกมาสิว่าทำอะไรคุณอวันตี
อย่าไปเสียเวลาคิดถึงผู้หญิงไร้กาจคนนั้นอีกเลยครับ มันจบไปแล้วพี่
แกส่งคนตามดูเจ้าวินหน่อย ถ้าเห็นท่าไม่ดีแล้วก็บอกฉัน ฉันจะได้จัดการกับมันขั้นเด็ดขาดสักที
ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะพี่
นี่ นาย นายทำบ้าอะไร จูบฉันทำไม
เธออยากให้นายชยาเห็นหรือไงว่าเราสองคนอยู่ตรงนั้น อีกอย่างฉันไม่ได้จูบเธอฉันเอามือปิดปากเธอเอาไว้ ปากเราสองคนไม่ได้ประกบกันจะไปรู้สึกอะไร
แต่ ฉันรู้สึก
อะไรนะ เออ ช่างเหอะ เลิกโวยวาย เราต้องรีบไปบอกเรื่องนี้ให้ฝนกับนายชวินรู้
เรื่องที่นายจูบฉัน แล้วบอกไม่ได้จูบเหรอ
คือ เลิกหมกมุ่นได้ไหม ฉันหมายถึงเรื่องที่นายชยุทธกับนายชยาคุยกัน
แต่
ไป ไป
สองวิญญาณแต่ใช้หัวใจเดียว เรื่องวุ่นวายมาเธอมาข้องเกี่ยวปวดหัว